SME_Champion ช่วง เอส เอ็ม อี Talk
กลับเข้าสู่ SME_Champion ครับในช่วงของ เอส เอ็ม อี Talk นะครับวันพฤหัสบดีนะครับแน่นอนครับว่าวิทยากรของเราอีกหนึ่งท่านที่จะมาแนะนำในการทำธุรกิจให้มีประสบความสำเร็จอย่างมืออาชีพนะฮะวันนี้คุยกันนะฮะกับอาจารย์ดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรมนะครับกรรมการที่กรรมการผู้จัดการบริษัท สี่สิบ เค แอนด์ พี จำกัดนะครับและท่านเป็นที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันหน่อยนะฮะว่า เดิมทีเนี่ยเราได้ยินคำว่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมการใช้ innovation เทคโนโลยีต่างๆเพื่อมาปรับใช้มาบูรณาการเข้าสู่การทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ก็ผลักดันบางคนก็หาทิศทางหาอุปกรณ์หานวัตกรรมหาเทคโนโลยีหาอะไรใหม่ๆเข้ามาใช้ในธุรกิจกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะแต่จริงๆทำไปทำมาเอ๊ะทำไมมันไม่ไปตอบโจทย์สักทีหนึ่งมีคำแนะนำของอาจารย์นะฮะว่าวิเคราะห์กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรต้อนรับอาจารย์ดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโฟโต้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผมผมเกริ่นไปแล้วอาจารย์ว่าจริงๆนวัตกรรมเนี่ยเราบอกว่าโอ้ยต้องพัฒนาต้องปรับปรุงนะเอามาใช้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแต่บางคนว่าเอามาใช้แล้วจริงๆมันไม่ไหวแล้วจริงๆบางทีมันทำแล้วมันเหมือนเหมือนฝืนบางทีมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ success เลยมันมีผลอะไรฮะอาจารย์จากการที่เอามาใช้แล้วมันไม่มีประสบความสำเร็จแบบนี้อาจารย์
แม่เหมือนคุณโฟโต้รู้ใจผมเลยนะเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย พอดีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้รับเชิญไปเป็นกรรมการนะ แต่ว่าก็ตัดสินผลงานของผู้ประกอบการใหม่ที่เขาเน้นว่าเอาเทคโนโลยีหรือดิจิตอลมาใช้เนี่ย <coughs> ก็ไปเห็นว่า ไปดูผู้เข้าประกวดรอบสุดท้ายยี่สิบเอ็ดท่านนะ
ครับ
ก็ดูว่าที่ ที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ยแค่สองท่านนะ ทีนี้ประเด็นก็เลยว่า
อ๋อ
คนไทยเราเนี่ยนะมีข้อจุดแข็งก็คือต้องยอมรับกันเรา เราเก่งรูปดัดแปลงอะนะหรือบางคนก็พูดสวยว่าต่อยอดนะคือเห็นเขาแล้วมาทำใหม่
อืม
นะที่จะยกตัวอย่างให้ฟัง ในอดีตเนี่ยผมก็เคยพูดไปว่าไอ้นวัตกรรมเนี่ยคือ การประดิษฐ์ที่มันมีมูลค่าทางการตลาด
อืม
นะครับภาษาอังกฤษก็บอกว่าการประดิษฐ์ก็คือ invention invention บวก marketing นะนี่เราคุยกันนะคุณโฟโต้ผมเห็นลายหนึ่งนะเขาเป็นโรงงานทำหมวก
อืม
นะเสร็จแล้วก็โอเคเขาเข้าโครงการเนี้ยนะก็อบรมโดยมหาวิทยาลัยหนึ่ง ก็บอกว่ามีบลูทูธนะบลูทูธก็ประโยชน์คือสามารถที่เราจะตามได้ใช่ไหมเวลาเราเอ่อบลูทูธเราใช้บลูทูธเราก็สามารถมองได้ว่าไอ้สิ่งอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอันนี้ประโยชน์ของบลูทูธ เขาก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นนะเขาเอาเอาบลูทูธมาใส่หมวก
อืม
แล้วเขาบอกเขาจะขายเวลาแม่ลูกเนี่ย ที่จำเป็นต้อง
ไปด้วยกัน
เดินเออแล้วเกิดหลง
ไปในงานต่างๆอืมพลัดหลงกันครับ
เออหลงกันนะคุณคุณว่าเนี่ยมันคนจะซื้อไหม
อืม
นะเขาก็บอกผมถามว่าอ่าแล้วเขายังขายแยกอีกนะบอกว่าถ้าคุณซื้อบลูทูธอย่างเดียวก็ได้เขาก็ไปซื้อมาจากโรงงานอะไรเนี่ยนะเขาบอกเขาขายแล้วห้าสิบบาท
อืม
นะถ้าหมวกเขาเนี่ยใบละสองร้อย
ครับ
เขาขายขายสามร้อยห้าสิบ เนี่ยคือ เป็นนวัตกรรมไหม นะ
อืม
เขาบอกว่าโอเคเขาทำหมวกอยู่แล้วบลูทูธก็เป็นสิ่งประดิษฐ์หนึ่ง นะแต่หมวกก็เป็นสิ่งประดิษฐ์หนึ่งสิ่งสองประดิษฐ์เจอกันแต่ไม่ไม่เกิดมูลค่าทางการตลาดผมก็แย้งไว้ว่าตอนนี้เนี่ยนะ
อืม มัน มัน
ถ้าเด็กเล็กมากเนี่ยนะ มันก็ ไม่ถึงขนาดปล่อยเดินหลงหรืออะไรนะก็ก็ไอ้นั่นนะครับหรือเดี๋ยวนี้ก็เขาก็มีทำเป็นนาฬิกาผูกข้อมือ
อืม
นะครับหรืออย่างอื่นซึ่งซึ่งเด็กเนี่ยไม่มีทางหลุดหายคือถ้าหมวกคุณเนี่ยหล่นหาย
อืม
คุณก็ไม่เจอลูกอยู่ดี
อืม
นะเพราะนั้นอันนั้นหรือถ้าโตมันก็ใช้โทรศัพท์เพราะนั้นเวลาที่จะเลือกอย่างนี้มันต้องเลือกลูกค้าเป้าหมายก่อน
อืม
นะแล้วก็ปรับผลิตภัณฑ์คุณให้เหมาะสมเช่น ถ้าเขาเป็น พวกอะไรนะหน่วยกู้ภัย
อืม
หรือพวกของพี่บินบรรลือฤทธิ์อย่างเนี้ยร่วมกตัญญูอย่างเนี้ยนะหมวกอย่างเนี้ยเขามีความจำเป็นว่าตามกันทีมหนึ่งไปไหนทีมสองไปไหน
ครับ ครับ อืม
นะแล้วก็ผู้ใหญ่พอแต่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่หรือถ้าจะเอาเป็นหมวกเด็กจริงก็ต้องปรับรูปแบบหมวกให้มันมีความจำเป็นว่าโอเคต้องใช้
ครับ
นะเช่นหมวกนักเรียน หมวกเวลาขี่จักรยานเล่นอะไรเนี่ยนะมันก็จะเห็นคุณค่าเพิ่ม
อืม
และก็ไม่ควรที่จะขายบลูทูธแยกต่างหาก
อืม
นะคุณคุณโฟโต้อย่าซื้อมาแต่อย่างที่ผมเล่ามาเนี่ย
เพราะ คือ คือถ้าเป็น เป็นบลูทูธแยกปุ๊บ รู้สึกว่ามันไม่มีมูลค่าแล้วนะอาจารย์ มันเป็นคนละนวัตกรรม มันเป็นคนละชิ้นส่วนแล้ว
เออ
มันเป็นคนละผลิตภัณฑ์แล้ว มันไม่เป็นชิ้นงานเดียวกันแล้ว
เออ ใช่มันมันไม่เกิดประโยชน์เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
หรืออีกรายหนึ่งเอาไอ้แบ็คโฮเนี่ยเครื่องเครื่องดักยุงนะ
ครับ
นะโอเคเขาก็บอกอ่าโอเคเขาเก็บข้อมูลพ่อประผาดแล้วเขาก็จะมาทำการอ่านให้ อ่าผมถามว่าจะขายใคร สินค้าตัวเนี้ย เขาบอกจะขายให้นักวิจัย นะไปดูว่าที่นั้นๆมียุงเยอะไหม
อืม
ผมถามว่านักวิจัยจะซื้อไหมเครื่องมือวิจัยมันเป็นต้องเครื่องมือที่ได้มาตรฐานที่คนยอมรับเขาก็จะซื้อเครื่องมือนั้นไปวิเคราะห์ต่อ
อืม ครับ
แล้วถามว่าไอ้แบล็คโฮที่คุณดักอยู่นั่นนะ <coughs> มัน represent มันแสดงตัวตนของยุงทั้งหมดในบริเวณนั้นไหม
อืม
มันก็ไม่
อืม ครับ
อันนี้คือคือข้อด้อยของ เอ่อ คนที่ไม่เข้าใจเรื่อง การตลาดไม่เข้าใจเรื่องนวัตกรรม
ครับ
นั้นเวลาที่จะใช้นวัตกรรมเนี่ย คุณต้องมองลูกค้าเป้าหมายให้เจอก่อน
อืม
ว่าคุณจะขายใคร นะแล้วเราไม่ว่ากันละคุณจะเอาสิ่งประดิษฐ์ของคนนู้นคนนี้มาบวกกันแต่ถ้าคุณทำให้มันขายได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมันก็เป็นนวัตกรรม เนี่ยห้องพักอันจรห้องพักแบบ อ่า บี แอนด์ บี เนี่ย มันเป็น นวัตกรรมไหม มันกลายเป็นนวัตกรรมทันทีเพราะว่า ห้องก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็บอกเอ้ยคุณก็มีบ้านเหลือมีอะไรเหลือเนี่ยแล้วก็เอาแอปมาใส่
อืม
แล้วก็ขายให้มันโดน
ครับ
มันตอบโจทย์เลย นะ ทุกวันนี้ของเราเนี่ยถ้าคุณเปิดทีวีนะคุณจะเห็นเยอะแยะไปหมดเออกาแฟ กาแฟนู่นกาแฟนี่แล้วก็ใส่นู่นเข้าไป
อืม
ใส่ถังเช่าใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะจนเหมือนอะไรนะ กาแฟครอบจักรวาล
อืม
ลูกค้ามันไม่ชัด
ครับ
นะแต่รายแรกที่เขาเกิดแล้วเขารวยไปก่อนคนอื่นอย่าง Nature Gift เนี่ยเขาพูดชัดเลยว่าผู้หญิงสวยนะ
อืม
ผู้หญิงอยากผอม
ครับ
นะแล้ว ผมก็เมินไม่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 เชื่อเรื่องกาแฟพวกนี้ก็ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่าแต่ในแง่การตลาดเนี่ยเขามองลูกค้าเป้าหมายก่อน นะแล้วกาแฟเขาเป็นสิ่งหนึ่งไอ้สิ่งที่เขาใส่เขาไปบอกว่าไอ้เนี่ยนะมันจะทำให้ คุณผอมอะไรนะมันก็เป็นสิ่งประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่งแล้วเขาบวกกันเข้าไป
อืม
นะก็กลายแล้วลูกค้าเป้าหมายมันรับมันก็กลายเป็นนวัตกรรมมันก็ทำเงินได้แล้วเขาเลือกกาแฟเนี่ยกาแฟมีโอกาสกินได้บ่อย
อืม อืม
กินง่าย
ครับ
นะครับอันนี้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ย ไม่ดูก่อนว่าจะขายใครไม่รู้จักหาลูกค้าเป้าหมายก่อน นะ คนไทยเก่งเนี่ยที่จะจับนู่นจับนี่มาบวกกัน มีอีกรายหนึ่งนะซึ่งผมดูว่าพอจะเข้าทางนะคือ อาอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไปทำเครื่องเติมออกซิเจนในน้ำ
อืม ครับ
ที่เรียกว่านาโน
อืม
นะทีนี้เขาก็มองว่า <coughs> ในนากุ้งอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องอะไรนะเครื่องกันหันใช่ไหม
อา กังหันเติมอัดอาครับ
ที่ตีออกซิเจนเข้าไปในน้ำ
ๆ
เติมออกซิเจนในน้ำนะแต่นั้นมันมีข้อเสียคือมันทำไม่ต่อเนื่องเขาก็จับไอ้ตัว อาจารย์ที่คิดงานวิจัยเนี่ย ไอ้การเติมออกซิเจนระบบนาโนเนี่ย มาบวกเข้า นะก็กับเครื่องมือที่เสริมเข้าไปในบ่อนากุ้ง หรือคนที่จะปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเติมออกซิเจนเข้าไป ไอ้อย่างนี้เขารู้ลูกค้าเป้าหมายชัดปั๊บเขาดีไซน์สินค้าตรงโจทย์ตอบเลย
อืม อืม
นะอันนี้ขายได้เลย เป็นนวัตกรรม กับรายที่บอกหมวกฟิตบลูทูธหรือเอาแบ็คโฮมามามาผ่านคอมพิวเตอร์แล้วคุณทำซอฟต์แวร์บอกคุณมาอ่าน แล้วคุณจะให้เป็นนักวิจัยแต่ถ้าคุณเป็นนักคุณโฟโต้เป็นนักวิจัยเนี่ย คุณโฟโต้จะซื้อเครื่องมือวิจัยเนี่ยเครื่องมือมันต้องมีมาตรฐานใครรับรองถูกไหม
อ๋อ ถูก ถูกครับอาจารย์
อ่าไม่นั้นคุณซื้อมาคุณจะคุณจะรู้ได้งานวิจัย
ไม่ไม่ ไม่งั้นเราเราพัฒนา เรางั้นทำนักวิจัยทำเองดีกว่านะอาจารย์นะ <laughs>
เออ อันนี้ผมก็เลยบอกว่าประเด็นเนี่ยมันผมก็อยากจะฝากนะผู้ประกอบการเนี่ยแต่บางทีคิดว่าโอ้พอเรา อันนี้มันเป็น ไอ โอ ที นะ Internet of Things
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มันก็มีแอปฟรีเยอะที่คุณเข้าไปฝากก็ได้อย่าง ไลน์ อย่างเนี้ยมันก็มีแอปให้คุณเข้าไปฝากผมไปหาคลินิกหนึ่งนะเมื่อเร็วๆนี้เหมือนกันนะผมมาดูว่าเนี่ยหมอเขาฉลาดมากเลยนะ
อืม ครับ
เขา คุณหมอนี่เวลาไปหาเขาเขามีคนจ่ายยาคนนึงมีสิบเอ็ดคนหนึ่ง
อืม
พอคุณไปหาปั๊บคุณเอาบัตรประชาชนให้เขานะ
ครับ
เขาไปลงแอปให้คุณ เป็นแอปนายเกษมโฟโต้เลย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยแอปตัวนี้เหมือนเป็นเหมือนประวัติคนไข้เลย
อืม
แล้วเวลาเราคุยกับหมอเนี่ยหมอก็สั่งยามาที่แอปคุยกับเราทางแอปตัวนี้เลย
ครับ
นะเพราะนั้นก็ลดคนไปหมดเลย ลดลดคนไปทันทีเลยไม่ต้องมีแอดมินเยอะแยะเลย
อืม
คลินิกนี้ฉลาดมากเลย
ครับ
แล้วก็ใช้อันเนี้ยผมกลับมองว่าอย่างเนี้ยเป็นนวัตกรรมนะ
อืม
นะคือไลน์ก็มีอยู่แล้วเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วเพียงแต่ว่ารู้จัก
ครับ
apply ใช้ แต่ผมว่าไอ้ประเด็นเราคุยวันนี้คงจะจุดประกายให้คนที่คิดว่า จะทำธุรกิจเนี่ยนะยิ่งหลังโควิดเนี่ยโอ้ทุกตอนที่ทุกคนโดนปลุกกระแสมากว่าต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยี
ครับ
มันก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ผมไปเป็นกรรมการประกวดงานมาเนี่ย คือบวกกันโดยไม่ได้มองว่าจะขายใคร
อืม
แล้ว
อืม
ลูกค้าเลยไม่เห็นประโยชน์ที่ว่าจะไปซื้อของคุณแล้วมันไม่ได้นวัตกรรมที่ลึก
ครับ ครับ
มันเป็นการ จับสิ่งสองสิ่งมาบวกกัน บางทีเป็นสิ่งประดิษฐ์สองสิ่งประดิษฐ์มาบวกกันแล้วไม่เกิดมูลค่าทางการตลาด
อืม
พอเห็นประเด็นไหมคุณโฟโต้
ครับ อาพอเห็นประเด็นครับ อ้าว ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ เป็นสิ่งที่เชื่อได้ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยัง ยังเดินไปไม่ถูกทาง บางคนบอกว่า แหม อยากจะทำนะ แต่บางทีมี มีแรง มีแรงบันดาลใจ มีไอเดียอยากจะทำ แต่บางทีเนี่ยเหมือน เหมือนกระบวนการคิดยังไม่ครบ ยังไม่รอบด้าน หรืออาจจะมองแค่มุมเดียว
อ่าได้บางที ได้ของดีมาใช้ไม่เป็นอ่ะได้ได้สิ่งประดิษฐ์มาดีๆใช้ไม่เป็นไม่ทำเงินไม่ได้ทำนองนั้นน่ะนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม อ้าว ก็เป็นคำแนะนำดี ๆ ในวันนี้ เชื่อได้ว่าใครที่สนใจอยากจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรม หรือบริการเทคโนโลยีต่าง ๆ เอามาผนวก มาพิ พัฒนาเรื่องของการใช้ให้สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้น จะทำอย่างไร ก็เป็นคำแนะนำ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลหนึ่ง เผื่อแบบ เฮ้ย เราเอาถูกทางหรือเปล่า เผื่อได้ย้อนกลับไปคิด เพื่อจะได้สร้างสรรค์นวัตกรรมดี ๆ ในบริการของเรานั่นเอง วันนี้ขอบคุณอาจารย์ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผม อาจารย์ดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรมนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท สี่สิบ เค แอนด์ พี จำกัด และที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ หมดเวลาแล้วฮะกับ SME_Champion ในวันนี้เจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม วันนี้ผมปิยพงษ์ เคนวาย พร้อมทีมงานต้องบอกลากันไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิส เนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย